ต่อทางด้านของตำรวจบ้างครับ
ครับ
โดยศูนย์รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับมีการพบนะครับว่าพบพฤติกรรมทำผิดมากสุดในการเลือกตั้งครับโดยสสเนี่ยเตือนระวังทำซ้ำทำผิดซ้ำนะฮะทั้งการนำบัตรออกจากที่เลือกตั้งครับถ่ายภาพบัตรเรียกรับเงินเผาหรือฉีกทำลายบัตรทำให้บัตรเสียหายขโมยป้ายหาเสียงซึ่งทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม อืม
มีความผิดทั้งนั้นนะฮะ
ถึงขั้นจำคุกนะ
ครับ
ถึงขั้นจำคุกนะคุณผู้ชมต้องระวังนะครับเรื่องนี้นะครับพลตำรวจโทนะครับนิธิธรจินตกานนท์นะครับท่านผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับและโฆษกศูนย์รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งนะครับหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับหรือว่าสลตตรนะครับเปิดเผยว่ามีความห่วงใยพี่น้องประชาชนครับในการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเนี่ยในวันอาทิตย์ที่
ครับ ครับ
14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับและเลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมครับได้สั่งการนะครับให้สลตตรเนี่ยประชาสัมพันธ์ข้อกฎหมายที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนประชาชนไม่ให้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งตลอดจนนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าใจถึงข้อกฎหมายต่างๆที่ต้องใช้ในการดูแลรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ครับซึ่งข้อกฎหมายที่สำคัญต่างๆนะครับก็มีอย่างนี้ครับเช่นการนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งอันนี้ทำไม่ได้เลยเด็ดขาด
ห้ามทำครับ
นะครับมีโทษจำคุกนะคุณผู้ชมตั้งแต่1-5 ปีนะครับหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท
โอ้โห ครับ
โทษปรับก็แรงมาก
แรงนะฮะ
นะฮะแรงมากนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับและยังถูกศาลนะครับสั่งให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด10
ครับ
ปีเลย
ครับเรื่องต่อมาฮะการนำเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดๆถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งครับที่
ครับ
ตนได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้วครับก็จะถือว่ามีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับต่อประเด็นต่อมาคือการเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนนครับก็จะมีโทษจำคุกแต่ 1-5 ปีครับหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทเช่นเดียวกันครับ
ครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับครับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด10ปีครับ
ครับ
ก็หากจงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายนะครับหรือการทำฉีกบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็หรือให้บัตรเสียหรือเป็นการกระทำด้วยประการใดๆก็ตามแก่บัตรนะฮะก็เรียกว่าจะมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทครับ
ครับ
และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด10ปีเช่นเดียวกันครับพี่โอฮะ
ครับผมในกรณีที่มีการเผา
ครับ
ฉีกทำลายหรือทำให้เสียหายนะครับเรียกว่ามีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ
358 ครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน
ครับ
3 ปีนะปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ กรณีนะฮะปลดป้ายหาเสียงไปก็คือมีข่าวอยู่บ่อยๆนะป้ายหายป้ายหายนะครับ
ใช่ช่วงนี้ ครับ
นะฮะกรณีปลดป้ายหาเสียงไปนะครับ มีความผิดในฐานลักทรัพย์ครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีครับ ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ โดยทั้งนี้นะครับหากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้รับความสะดวก หรือพบเห็นการกระทำความผิดนะครับ ก็ขอให้แจ้งไปที่สายด่วน 191 หรือ 1599 นะครับ หรือแจ้งไปที่สายด่วนกกตครับ 1444 ครับ หรือสถานีตำรวจในพื้นที่ก็ได้นะครับ เรียกว่าแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับบอกว่าพร้อมจะดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในทุกภารกิจนะครับ
โอ้ เรียกว่าแต่ละเคสนะฮะโทษค่อนข้างสูงนั้นเลยครับฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ประชาชนท่านผู้ชมฮะต้องระมัดระวังนะอย่าถ่ายรูปอย่าฉีกบัตรอย่าเอาบัตรออกจากเขตเลือกตั้งกาแล้วพับเรียบร้อยหย่อนใส่ตู้ให้ถูกต้อง
ทางที่ดีอย่าเอากล้องเข้าไป
อย่าเอากล้องเข้าไปครับ
ไม่ต้องเอามือถือเข้าไป ไม่ต้องไปถ่ายเซลฟี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ต้องเลยไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยนะ ถ้าเขาเจอเนี่ยโดนปรับเลย แล้วก็
อืม
ท่านที่นะมีคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุ
ครับ
นะฮะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายต้องบอกท่านเอาไว้ด้วย
ครับ
เพราะว่าที่เราผ่านมาที่เราเห็นเนาะมีกรณีที่บางทีคุณตาคุณยายอ่ะ
อา ครับ
คือพอกาผิดไง
จะขอแก้
สมมติ จะเลือกเบอร์นี้ สมมติอยากเลือกลุงตู่แต่กาไปเบอร์อื่นแล้วแบบตายแล้วเลือกผิดยังไงฉีกทิ้ง
ครับ อา อาอย่างเงี้ยฉีกทิ้งบ้างก็คือจะขอแก้จะขอแก้ไข
เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกท่านดีๆนะว่าจำเบอร์ให้แม่นๆอย่างลุงตู่เนี่ยเขาเบอร์22ใช่ไหม
ทำไม่ได้เลยนะครับ ครับ อา ครับผิดแล้วผิดเลยนะต้องบอกกันด้วยนะ
ก็จำให้แม่น นะฮะเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยครับ
อา ครับผมครับ